คลิปนี้บอกเล่าเรื่องราวของเจ้าสมิโก้และกอลัมพร้อม spoil อันตรายของการเก็บแหวนประมุขไว้กับตัวเป็นเวลานานๆซึ่งก็เหมือนกับการจ้องแสงสีฟ้าเป็นเวลานานๆล่ะครับที่อาจไม่ได้ทำให้คุณมีหน้าตาเหมือนฮอบบิทติดโคเคนแต่ก็ส่งผลร้ายต่อดวงตาคุณมากมายทั้งอาการตาแห้งตาพร่าจอตาเสื่อมซึ่งป้องกันได้ด้วย Ophtus Zero พร้อมรับประกันนานกว่าเดิมขึ้นเป็น1ปีถ้าได้มาแล้วใส่ไม่สบายตาหรือว่ามีปัญหาจากการขนส่งเคลมตัวใหม่ฟรีครับไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าเก่าหรือใหม่ทักไปที่แอดมินเพจ Ophtus ได้เลยครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมใช้โค้ด FANSFACTION ได้ลดทันที100 บาท สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวของเจ้ากอลัมกันต่อหลังจากคราวที่แล้วที่แกนดาฟส่งคนไปติดตามความเคลื่อนไหวของมันหลังจากที่บิลโบได้แหวนไป เพราะเขาเชื่อว่ามันน่าจะออกตามหาแหวนซึ่งเป็นของรักของมันแน่นอน ซึ่งมันตามหาแน่ครับแค่ต้องใช้เวลารวบรวมความกล้าเท่านั้น ตลอดเวลาหลายร้อยปีที่อยู่ใต้การครอบงำของแหวนจิตใจของเจ้ากอลัมได้แบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือสมีโกซึ่งยังคงจำสิ่งดีๆอย่างมิตรภาพและความรักได้แบบลางๆและเจ้ากอลัมที่ดุร้ายโหดเหี้ยมและพร้อมจะฆ่าทุกคนที่พยายามแย่งแหวนมาจากมัน และแล้วหลังจากที่เถียงกับตัวเองอยู่นานในปี 2944 กอลัมก็ออกเดินทางจากเทือกเขามิสตี้เพื่อตามหาไอ้หัวขโมยที่ฉกชิงของรักของมันไป มันเล็ดรอดสายตาคนของแกนดาฟไปได้ และออกเดินทางเฉพาะตอนกลางคืนที่ฟ้ามืดสนิทเพื่อหลบแสงอาทิตย์และแสงจันทร์ที่มันเกลียด ระหว่างทางก็คอยจับสัตว์เล็กที่ไม่ทันระวังตัวกินเป็นอาหาร ที่น่าแปลกก็คือเมื่อไม่มีแหวนที่คอยกัดกินพลังชีวิตแล้วเนี่ยเจ้ากอลัมก็กลับมามีร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นยิ่งมีอาหารและก็อากาศที่ดีขึ้นก็ยิ่งดีไปใหญ่ครับ มาเดินทางได้ไกลจนไปถึงเมืองทะเลสาบเอสกาลอตและเมืองเดล คอยจับตาดูความเป็นไปจนกระทั่งได้ข่าวสารที่ต้องการ จึงบ่ายหน้าไปทางตะวันตก แต่รอยเท้าของมันก็หยุดอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำอันดูอินก่อนที่จะเลี้ยวไปทางอื่น ราวกับว่ามีอะไรดลใจให้มันเปลี่ยนทิศทาง กอลัมบ่ายหน้าไปทางใต้สู่มอร์ดอร์เช่นเดียวกับสิ่งชั่วร้ายอื่นๆที่ถูกดึงดูดให้ไปที่นั่น และเมื่อมันไปถึงเทือกเขาเงาตรงชายแดนมอร์ดอร์เจ้ากอลัมก็พบกับบันไดลับใกล้กับป้อมคิริตอุงโกและถ้ำที่เป็นที่อยู่อาศัยของชีลอบนางแมงมุมยักษ์ที่กินทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในรังของนาง แต่นางไม่กินกอลัมครับ อาจจะเป็นเพราะตัวมันเองนั้นผอมกระรองเกินไปหรืออาจจะเป็นเพราะวาทศิลป์ในการโน้มน้าวใจของเจ้ากอลัม ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังนี่ก็ถือว่า Amazing มากครับ มันยอมตัวเป็นข้ารับใช้นางแมงมุมยักษ์และนำอาหารมาให้นางเพื่อแลกกับการที่จะไม่โดนฆ่า ในช่วงปี 3009 แกนดัฟได้ออกตามหากอลัมอีกครั้ง โดยได้รับความช่วยเหลือจากอารากอน เป็นเวลากว่า 8 ปีที่พวกเขาค้นหามันไปทั่วลุ่มน้ำอันดูอิน ป่าเมิร์กวูด ดินแดนโรวาเนียน จนกระทั่งถึงเทือกเขาเอเฟลดูอัดและกำแพงมอร์ดอร์ ที่นั่นมีข่าวลือเกี่ยวกับเจ้ากอลัม ว่ากันว่าในที่สุดเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวน้อยก็หลบสายตาของพวกออร์คไม่พ้น ว่ากันว่าแหวนอาจจะทิ้งร่องรอยบางอย่างเอาไว้บนตัวของมัน ทำให้มันถูกจับเข้าไปในบาราดู ถูกจับตัวไปสอบสวนต่อหน้าบัลลังก์ของเซารอน ไม่รู้ว่ามันโดนทารุณกรรมอะไรบ้างครับ แต่ถ้าดูจากความโหดร้ายป่าเถื่อนของคนแถวนั้นแล้วเนี่ย สภาพน่าจะไม่สวยงามเท่าไหร่ ทุกสิ่งที่เจ้ากอลัมรู้ถูกรีดเค้นออกจากตัวมันจนหมด โดยเฉพาะคำสองคำที่หลุดจากปากของมันท่ามกลางเสียงกรีดร้องระงมด้วยความเจ็บปวด หลังจากโดนทรมานแสนสาหัส เจ้ากอลัมก็ออกมาจากมอร์ดอร์ ถ้าไม่หนีออกมาได้ก็คงถูกปล่อยตัวออกมาครับ เพื่อใช้เป็นเบาะแสไปหาแหวน ซึ่งดูอาการแล้วน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า ในที่สุดอารากอนก็เจอตัวมันที่ริมบึงมรณะ แม้แต่พรานมือฉมังอย่างอารากอนก็รู้สึกว่าไอ้กอลัมนี่ฤทธิ์เยอะน่าดูเลยครับ นอกจากรอยกัดแล้วอารากอนก็ไม่ได้อะไรจากปากของมันเลย เขาต้องใช้บ่วงผูกคอ เอาผ้ามัดปาก และบังคับให้มันเดินนำหน้าไป คอยจับตาดูมันทั้งวันทั้งคืน ระหว่างที่พามันเดินทางไปยังป่าเมิร์กวูดเพื่อเอาไปฝากขังกับเอลฟ์ที่นั่น ตามที่ตกลงกันไว้กับแกนดัฟ พอแกนดัฟมาถึงที่ป่าเมิร์กวูดก็เริ่มสอบสวนมันทันที ระหว่างนั้นมันเอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้น ส่งเสียงคลืดคลาดในลำคอ แล้วก็ดูดนิ้วครับลูบมือไปมา เหมือนยังหลอนกับความเจ็บปวดที่ได้รับ พอได้ข้อมูลมากพอและรู้ว่าโฟรโดกับพวกฮอบบิทกำลังตกอยู่ในอันตราย แกนดัฟจึงรีบเดินทางไปยังชาย ชีวิตของกอลัมในคุกใต้ดินป่าเมอร์วูนั้นถือว่าไม่ได้แย่มากครับ พวกเอลฟ์แดนไพรจัดเวรยามคอยเฝ้ามันอย่างแน่นหนาทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ในวันที่อากาศดีๆเนี่ยผู้คุมจะพาเจ้ากอลัมออกไปเดินเล่นในป่า ฟังแล้วนี่มันคุกหรือว่ารีสอร์ทกันแน่วะเนี่ย โดยเฉพาะต้นไม้ต้นหนึ่งครับที่มันชอบปีนไปบนยอดเพื่อรับลม แต่แล้วในวันที่ 20 มิถุนายน ปี 3018 เจ้ากอลัมปีนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนั้นแล้วไม่ยอมกลับลงมา ผู้คุมก็ไม่อยากจะปีนขึ้นไปครับพอขึ้นไปก็จับไอ้ลิงนี่ไม่ทัน พวกเขาก็เลยนั่งเฝ้ามันอยู่ตรงโคนต้นไม้ ซึ่งเป็นทางออกที่ genius โคตรๆนั่งรอมันจนกระทั่งตอนดึก ในวันนั้นเผอิญมีพวกออร์คจำนวนหนึ่งครับบุกเข้ามาโจมตีเอลฟ์แดนไพรอย่างไม่ทันตั้งตัว การต่อสู้เกิดขึ้นอยู่นาน กว่าพวกออร์คจะถูกขับไล่ออกไป ทว่าในช่วงชุลมุนนั้นกอลัมก็ได้หายตัวไปในเงามืด จึงมีความเป็นไปได้ว่าออร์คพวกนี้มาโจมตีเพื่อสร้างสถานการณ์ให้มันหลบหนี พวกเอลฟ์พยายามแกะรอยกอลัมอยู่นานจนพบรอยเท้าของมันปะปนอยู่กับพวกออร์คที่มุ่งหน้าลงไปทางใต้ แต่แล้วรอยเท้าก็อันตรธานหายไป พวกเอลฟ์ไม่กล้าตามต่อครับเพราะว่าพวกเขาเข้าใกล้โดกูดูเข้าไปทุกที จากนั้นทั่วทั้งป่าก็มีแต่ข่าวลือของกอลัมเต็มไปหมด ว่ากันว่ามีผีดูดเลือดที่ไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อนออกมาเพ่นพ่าน พวกนกและสัตว์ป่าพากันหวาดกลัว เจ้าผีตัวนี้จะปีนต้นไม้ขึ้นไปค้นหาไข่นกในรัง หาตัวอ่อนแมลงในโพรงใต้ต้นไม้หรือลอดเข้าประตูบ้านเรือนเพื่อหาเด็กที่อยู่ในเปล ความจริงก็คือเพื่อหลบหนีจากการจับกุมของพวกเอลฟ์แดนไพรและพวกออร์ค กอลัมได้หนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ที่เหมืองมอเรีย จนกระทั่งปี 3019 โชคชะตาหรือไม่ก็อำนาจบางอย่างได้พาคณะพันธมิตรแห่งแหวนเข้ามาในเหมือง ตอนนี้เจ้ากอลัมน่าจะสัมผัสได้ถึงแหวนที่ตัวโฟรโดจึงแอบสะกดรอยตามอย่างเงียบๆตลอดการเดินทางในเหมืองมอเรีย lotrอริเอนจนกระทั่งถึงที่น้ำตกรารอสซึ่งคณะพันธมิตรแตกสลาย จากนั้นมันก็ไล่ตามโฟรโดกับแซมไปจนถึงที่เอมินมูอิล ระหว่างที่ทั้งสองกำลังหาทางออกเพื่อเดินทางไปยังมอร์ดอร์ กลางดึกคืนหนึ่งเจ้ากอลัมก็ย่องเข้ามาเพื่อเล่นงานฮอบบิททั้งสองคน แต่แซมที่แอบซ่อนตัวอยู่กระโจนเข้าใส่มัน ทั้งฮอบบิทและอดีตฮอบบิทกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นานจนกระทั่งโฟรโดเอาดาบสติงเข้ามาจ่อคอเจ้ากอลัมพร้อมกับบอกให้มันหยุดดิ้น ไม่อย่างนั้นโดนเชือดคอหอยตาย แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อกอลัมยอมแพ้โฟรโดก็ออกปากกับแซมว่าเขาจะไม่ฆ่ากอลัม เนื่องจากความน่าเวทนาของมัน จากนั้นเขาก็ขอให้กอลัมพาพวกเขาไปยังมอร์ดอร์ ขอดีๆซะด้วยครับ แถมยังให้กอลัมเลือกด้วยว่าจะเดินทางกลางวันหรือกลางคืน ทุกอย่างดูจะไปได้สวย จนกระทั่งมันพยายามพุ่งตัวหลบหนีทันทีที่ฮอบบิททั้งสองเผลอ โชคดีครับที่แซมจับตัวมันไว้ทัน กอลัมจึงโดนเชือกเอลฟ์มัดที่ขาข้างหนึ่ง ซึ่งทำให้มันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ถูกสร้างขึ้นโดยเอลฟ์ไม่ว่าจะเป็นขนมปังมีดหรือผ้าคลุม โฟรโดเห็นแล้วสงสารครับด้วยความที่มันเองก็ทุกข์ทรมานจากการครอบงำของแหวน แต่จะปล่อยไปก็คงไม่ได้ เขาจึงให้กอลัมสาบานต่อของล้ำค่าว่าจะทำตัวดีๆ จากนั้นโฟรโดจึงปลดเชือกออก ความใจดีของโฟรโดนี่เองครับที่ทำให้ด้านดีของเจ้ากอลัมหรือที่ถูกก็คือเจ้าสมีโกเริ่มปรากฏออกมาให้เห็น สมีโกนำทางพวกเขาออกจากเอเมนมูอิลมุ่งหน้าไปยังประตูดำ แต่เมื่อถึงหน้าประตูที่มีเวรยามแน่นหนา สมีโกก็พยายามโน้มน้าวให้พวกฮอบบิทเดินเข้าทางอื่นที่ปลอดภัยกว่านี้ เส้นทางที่เร้นลับกว่าทางตอนใต้ของแคว้นอิทิลิเอน เมื่อทั้งหมดตัดสินใจมุ่งหน้าลงใต้ตามทางที่กอลัมแนะนำโฟรโดกับแซมก็ถูกฟาราเมียจับกุมตัวไปที่น้ำตกต้องห้ามเฮนเนตอานูน พอถึงช่วงกลางดึกฟาราเมียก็พบเจ้ากอลัมเล็ดรอดเข้ามาในน้ำตก จึงเรียกโฟรโดกับแซมมาดูพร้อมกับบอกว่าที่นี่คือน้ำตกต้องห้ามใครก็ตามที่รุกล้ำเข้ามาจะต้องตาย โฟโรบอกฟาราเมียว่าไม่ควรฆ่ามันครับเพราะมันคือผู้นำทางในภารกิจของเขา ก่อนจะอาสาไปพาตัวมันขึ้นมาจากสระน้ำที่กอลัมกำลังดำผุดดำว่ายจับปลากินอยู่ด้วยความหิว มันดูจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ตอนแรกพอกอลัมได้ยินเสียงของนาย มันก็ทำเป็นไม่สนใจครับเพราะยังงอนที่โฟรโดกับแซมทิ้งมันไปหาเพื่อนใหม่ ดูขาดความอบอุ่นนะเนี่ย จนกระทั่งโฟรโดขู่ว่าเขาจะบอกให้แหวนประมุขเสกก้างมาติดคอกอลัมจนกินปลาไม่ได้เลยตลอดชีวิต มันเลยยอมมาหาเขา แต่เดินไปสักพักมันก็ชะงักเพราะได้กลิ่นแปลกปลอม ก่อนจะหันหน้าไปมองโฟรโดเพราะรู้แล้วว่าโดนหลอก ทันใดนั้นคนของฟาราเมียก็โผล่ออกมาจับตัวมัน กอลัมทั้งกัดทั้งข่วนจนทหารอีกสองคนโผล่มามันจึงสิ้นฤทธิ์ ฟาราเมียได้รู้จากโฟรโดว่ากอลัมจะพาฮอบบิททั้งสองคนเดินทางผ่านไปยังคิริตองโก ช่องเขาปีศาจสุดอันตราย จึงเตือนพวกฮอบบิทให้ระวังคนนำทางของพวกเขาให้ดี ในตอนนี้นี่แต้มบุญอะไรก็ตามที่โฟโดได้จากการทำดีกับกอลัมนั้นได้สูญสลายไปเกือบหมดแล้วครับเพราะกอลัมเชื่อว่าตัวเองถูกนายทรยศ เจ้านายที่ดูเหมือนจะดีกับมันแต่สุดท้ายก็เกลียดมันไม่ต่างจากคนอื่นๆดังนั้นก่อนที่ทั้งสามจะเดินทางไปถึงคิริตอุงโกกอลัมจึงแอบดอดไปหาชีลอบโดยที่ฮอบบิททั้งสองไม่รู้ นอกจากแซมที่เห็นกอลัมชอบโผล่ดูไม่น่าไว้ใจ หลายชั่วโมงถัดมากอลัมก็คลืบคลานออกมาจากความมืด และมองดูสองนายบ่าวที่นอนอยู่ด้วยกัน ภาพของโฟรโดที่กำลังนอนหลับอย่างเหนื่อยล้าเกิดทำให้กอลัมสำนึกผิดและเปลี่ยนใจครับ ในหัวของมันมีเสียงตีกันเองว่าตกลงจะทำตามแผนที่วางไว้ดีไหม แต่ในขณะที่มันกำลังจะเอื้อมมือไปสัมผัสผมของโฟรโดเบาๆ แซมที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็คิดว่ากอลัมนั้นกำลังจะตะปบนายจึงตะโกนพูดจาแย่ๆใส่กอลัมไป แต่ถ้าเจ้าฮอบบิทอ้วนตื่นขึ้นมาเร็วกว่านี้หน่อยเขาก็อาจได้เห็นแววตาที่อ่อนโยนราวกับแววตาของฮอบบิทเฒ่าตนหนึ่ง แววตาที่แปรเปลี่ยนกลับเป็นแววตาอันชั่วร้ายเจ้าเล่ห์เหมือนเดิม เมื่อความหวังที่จะได้ไถ่บาปครั้งสุดท้ายมันลายหายไป กอลัมก็ยึดมั่นตามแผนการของตัวเองที่จะพาทั้งสองไปเสิร์ฟให้กับนางชีล็อบที่ทอเรกอุงโก พอไปถึงรังของนางแมงมุม เล่ห์กลของเจ้ากอลัมก็ทำให้แซมต้องถูกแยกออกจากนายผู้เป็นที่รัก ทิ้งให้โฟรโดต้องเผชิญหน้ากับบุตรีแห่งอุงโกเลียนตามลำพัง และผู้นำทางของเขาเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมา แต่ชะตาของโฟรโดก็ไม่ยอมขาดง่ายๆครับถึงแม้จะโดนเล่นงานด้วยพิษจนเป็นอัมพาตเขาก็รอดจากการเป็นดินเนอร์ของชีล็อบมาได้ด้วยความช่วยเหลือของแซม เมื่อกอลัมได้เห็นแผนของตัวเองพังไม่เป็นท่า จึงแอบติดตามฮอบบิททั้งคู่ต่อไปห่างๆเพื่อหาโอกาสจะชิงแหวนคืน จนกระทั่งสองฮอบบิทฝ่าฟันอันตรายสารพัดอย่างมาจนถึงภูเขาไฟโอโรดรูอิน เมื่อนั้นกอลัมจึงเข้าโจมตี แต่ก็พ่ายแพ้ให้กับแซมที่มีดาบฮอบบิทอ้วนพยายามลงมือฆ่าเจ้ากอลัมให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่ถึงแม้เขาจะเกลียดเจ้ากอลัมเข้าไส้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เห็นมัน แซมก็ทำไม่ลงครับ เพราะความสงสารและสังเวชในตัวมัน จึงหันหลังให้กับเจ้ากอลัมแล้วเดินตามโฟรโดเข้าไปในห้องแห่งไฟ ที่เดียวที่แหวนประมุขสามารถถูกทำลายได้ ถ้าเพียงแต่ผู้ถือแหวนยังเหลือพลังใจพอที่จะต่อต้านอำนาจของมัน แต่น่าเสียดายครับที่ตอนนี้พลังใจนั้นแทบไม่เหลือแล้ว โฟรโดถูกแหวนครอบงำโดยสมบูรณ์ เขาปฏิเสธที่จะโยนแหวนลงไปในลาวา ก่อนจะสวมมันเข้าที่นิ้วแล้วหายตัวไป
It's a pity Bilbo didn't kill him when he had the chance.
Pity? It was pity that stayed Bilbo's hand. Even the very wise cannot see all ends. My heart tells me that Gollum has some part to play yet, before this is over.
ก่อนที่ความพยายามทั้งหมดของคณะพันธมิตรจะสูญเปล่า ความเมตตาที่บิลโบเคยมีให้กับกอลัมตอนที่ไว้ชีวิตมันเมื่อหลายสิบปีก่อน ก็ส่งผล เจ้ากอลัมเข้ารวบขาของแซมจากด้านหลัง แล้วเหวี่ยงเขาจนล้มหัวฟาดพื้น ก่อนจะสู้กับร่างที่มองไม่เห็นของโฟรโดตรงบริเวณเหว ทั้งสองกอดปล้ำกันจนเกือบจะพลัดตกขอบเหวไปหลายครั้ง จนในที่สุดเจ้ากอลัมก็คว้านิ้วที่สวมแหวนอยู่ของโฟรโดมากัดจนขาด ระหว่างที่โฟรโดล้มลงตรงขอบเหว เจ้ากอลัมก็เต้นแรงเต้นกาดีใจที่ได้ของรักคืนมา หลังจากที่ตามหาจนเลือดตากระเด็นไปหลายลิตร แต่แล้วขณะที่ดวงตาของมันมองของรักในมือ เท้าของมันก็ก้าวพลาดครับ ร่างของมันร่วงหล่นลงไปยังลาวาเบื้องล่าง พร้อมกับเสียงร้องสุดท้ายที่ดังจากก้นเหวว่า ของล้ำค่าเอ๋ย นั่นจึงเป็นจุดจบของแหวนเอกธรรมรงค์แห่งเซารอน ที่หลอมละลายไปพร้อมกับเจ้ากอลัม ตัวเซารอนเองก็คงไม่คาดคิดหรอกนะครับว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตน่าสังเวชที่มันปล่อยไปตามหาแหวนเนี่ยจะมาเป็นคนทำลายแหวนซะเอง หลายปีหลังจากที่กอลัมตายไป ว่ากันว่าโฟรโดก็ได้ให้อภัยในสิ่งที่มันทำลงไป พอในท้ายที่สุดเจ้ากอลัมก็เป็นเหยื่อที่ทุกข์ทรมานเพราะแหวนมากที่สุดจากการเป็นทาสมันถึง500 ปี และหากกอลัมไม่เข้าเล่นงานโฟรโดที่ภูมิมรณะ ก็มีโอกาสสูงมากครับที่เซารอนจะได้แหวนคืน เพราะเขารู้แล้วว่าโฟรโดอยู่ที่ไหนในวินาทีที่เขาสวมแหวน และหากกอลัมไม่ย่องเข้ามาเล่นงานพวกฮอบบิทที่เอมินมูอิล พวกเขาก็คงไม่มีผู้นำทางที่จะพาเข้าไปยังมอร์ดอร์ เอาจริงๆนี้ถ้าเกิดเจ้ากอลัมไม่ทำตัวชั่วร้ายอย่างที่มันทำเนี่ยชะตากรรมของ Middle Earth ก็อาจจะแตกต่างออกไปจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรก็ได้ครับ เพราะในจดหมายฉบับที่ 128 ที่โทคีนเขียนถึงสำนักพิมพ์เนี่ยเขาเล่าถึงต้นฉบับ The Hobbit เวอร์ชันดั้งเดิม ในบทที่เล่าถึงการพบกันระหว่างบิลโบกับกอลัม กอลัมเวอร์ชันดั้งเดิมเนี่ยบอกได้เลยครับว่ามันช่างห่างไกลจากเจ้าสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันซะจริงครับ ในตอนแรกอาจารย์โทคีนเขียนให้ตัวละครนี้มีความร่าเริงและเป็นมิตร พอบิลโบเป็นฝ่ายชนะเกมทายปริศนา เจ้ากอลัมก็ตั้งใจจะให้แหวนกับบิลโบจริงๆ แถมยังขอโทษขอโพยบิลโบซะยกใหญ่เมื่อมันพบว่าแหวนนั้นได้อันตรธานหายไปไหนก็ไม่รู้ แหมเจ้ากอลัมนี่ถึงกับเสนอจะจับปลาสดๆฉ่ำๆให้บิลโบกินเพื่อเป็นการปลอบใจซะด้วย เป็นคนดีอะไรขนาดนี้ ส่วนบิลโบที่มีแหวนอยู่ในกระเป๋าเสื้อก็เกลี้ยกล่อมให้กอลัมพาตนออกไปจากอุโมงค์ ซึ่งกอลัมก็พาบิลโบไปจริงๆครับ และทั้งคู่ก็คบหาพูดคุยกันดังที่สุภาพชนทั้งหลายพึงกระทำแต่เมื่ออาจารย์โทคีนเริ่มเขียน The Lord of the Ring เขาก็อยากจะให้แหวนนั้นเป็นหัวใจสำคัญของเรื่อง มันก็เลยดูไม่สมเหตุสมผลครับ หากกอลัมจะมอบของสำคัญที่สุดในชีวิตของมัน ให้กับคนอื่นแบบชิวๆ แล้วกลับไปอยู่ในถ้ำของมันโดยไม่ยุ่งกับโลกภายนอกอีก ซึ่งถ้ามันทำแบบนั้นจริงๆเนี่ยบอกได้เลยครับว่าหนังสือ Lord of the Ring เนี่ยน่าจะบางลงหลายเท่าเลยล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเรื่องเล่าจาก Middle Earth ตอนนี้นะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ